เมื่อรับสิ่งของได้มากก็จะต้องพยายามให้ในการให้นั้นให้ได้โดยพยายามที่จะสร้างความสามัคคีในหมู่คณะและในชาติ ทำให้หมู่คณะและชาติประชาชนทั้งหลาย มีความไว้ใจซึ่งกันและกันได้ ช่วยที่ไหนได้ก็ช่วย ด้วยจิตใจที่เผื่อแผ่โดยแท้
ผมเริ่มปลูกตั้งแต่หลังจากอบรมโครงการแผ่นดินทองมาก็ปี 2531 เป็นต้นมา ตลอดมาเลยนะทุกปีแต่ทำเป็นกิจกรรมต่อเนื่องมาโดยตลอดปลูกทุกวันฮะเว้นแต่ว่าติดราชการส่วนมากผมฉายเดี่ยวนะฮะถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี่ก็ผมก็ต้องอาศัยเพื่อนข้างเคียงเด็กเลี้ยงควายบ้าง เมล็ดพันธุ์ที่เราจะปลูกนั้นนะครับก็ควรจะต้นหรือใบอะไรมันต้องมีคุณค่าใบกินได้ดอกกินได้ผลกินได้ลำต้นอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าจะปลูกแล้วมันเกะกะรกหูรกตาเฉยๆต้องนึกถึงต้นไม้ที่ใช้ประโยชน์ทำเป็นกระดานปูที่อยู่อาศัยนะครับ เพราะเราตั้งปณิธานไว้ว่าเราจะแก้ปัญหา ความขาดแคลนนะครับ เราจะทำทุกอย่างเพื่อความสุขของประชาชน เดินตามรอยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เขาเคยถามผมว่าเมื่อไหร่จะเลิกปลูก ผมก็ว่าปลูกจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ปลูกจนกว่าสังขารจะไม่อำนวย ปลูกจนกว่าจะตายว่างั้นดีกว่า